บัตรสะสมแต้ม Mong Du Le Cafe ที่มาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากในโรงเรียนของพวกเรา มีร้านคาเฟ่ของโรงเรียนที่มีชื่อว่า Mong Du Le Cafe พวกเราได้ทำการสอบถามคุณครูผู้ดูแล เกี่ยวกับยอดขายของทางร้านคาเฟ่ทำให้พวกเราได้ทราบว่ายอดขายของทางร้านคาเฟ่ไม่ตรงไปตามความต้องการของผู้ประกอบการร้าน ดังนั้น คณะผู้จัดทำจึงคิดค้นหาโปรโมชั่น ที่ใช้ในการโปรโมทและกระตุ้นยอดขายให้กับทางร้านคาเฟ่ นั่นคือ บัตรสะสมแต้มที่สามารถสะสมแต้มได้ผ่านการสแกน QR Code หรือการคลิกลิงก์เพื่อเป็นการรับแต้มสะสม โดยมีเงื่อนไขไว้ใช้แลกสินค้าฟรี หรือส่วนลดในการใช้บริการต่างๆ ภายในร้านคาเฟ่ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านคาเฟ่ 2. เพื่อดึงดูดลูกค้าเก่าให้กลับมาใช้บริการอีกครั้ง 3. เพื่อเพิ่มสีสันให้กับทางร้านคาเฟ่และเพิ่มความสนุกให้กับลูกค้าที่จะมาใช้บริการ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้โปรโมทร้านคาเฟ่ 2. ได้ยอดขายให้กับทางร้านคาเฟ่ 3. ได้เพิ่มสีสันให้กับทางร้านคาเฟ่ 4. ได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น และ 5. ได้ช่วยฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียน วัสดุและอุปกรณ์ โดยพวกเราจะใช้ตัวแอปพลิเคชัน Official Account ในการทำบัตรสะสมแต้มนะครับ ขั้นตอนการทำ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Official Account เริ่มทำบัตรสะสมแต้ม กดปุ่มทำบัตรสะสมแต้ม เลือกดีไซน์ของบัตรสะสมแต้มจากเทมเพลตทั้งหมด 10 แบบ กำหนดจำนวนแต้มทั้งหมดที่สามารถรับได้สูงสุด 50 แต้ม กำหนดรางวัลหลักที่จะได้รับเมื่อสะสมแต้มครบ กำหนดรางวัลเสริมที่จะได้รับตามแต้มที่กำหนดไว้ระหว่างทาง กำหนดอายุการใช้งานของบัตร กำหนดข้อจำกัดการได้รับแต้มตามความเหมาะสม เขียนอธิบายเงื่อนไขในช่องหมายเหตุให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้การสร้างบัตรสะสมแต้มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สามารถเลือกแจกแต้มได้ทั้งผ่านมือถือ หรือแบบพิมพ์ โดยลูกค้าจะได้รับแต้มจากการสแกน QR Code เมื่อสร้างบัตรสะสมแต้มเสร็จแล้ว กลับเข้ามาที่เมนูบัตรสะสมแต้มเดิม จะเจอเมนูการแจกแต้ม สามารถแจกแต้มได้ทั้งผ่านสมาร์ทโฟน หรือแบบพิมพ์ QR Code ไว้ที่ร้าน เพื่อใช้ในการแจกแต้มก็ได้ เมื่อสร้าง QR Code แบบปริ้นเสร็จแล้ว จะต้องส่ง QR Code นั้นเข้าอีเมล เพื่อปริ้น QR Code ไว้ที่ร้าน ผลการศึกษาค้นคว้า ปัญหาในเรื่องยอดขายของทางร้านที่ไม่ทะลุตามเป้าหมายที่ผู้ประกอบการร้านได้ตั้งไว้ ผลจากการทำการโปรโมทโดยการใช้บัตรสะสมแต้ม Mong Du Le Cafe พบว่ายอดขายของทางร้านเพิ่มขึ้นสูงอย่างเห็นได้ชัด มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านคาเฟ่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ผลประกอบการร้านตรงไปตามความต้องการและบรรลุตามเป้าหมายของผู้ประกอบการร้านคาเฟ่ ซึ่งบรรลุตามจุดประสงค์ ทั้งนี้ด้านความสะดวกสบายและประโยชน์ใช้สอย บัตรสะสมแต้มของพวกเราสามารถทำได้ในระดับดีมาก การเรียกเก็บแต้มสามารถเรียกเก็บได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ ด้านการฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต จากการใช้บริการที่ร้านคาเฟ่ ทุกคนเข้าใจการใช้งานบัตรสะสมแต้มของพวกเราอย่างเคร่งครัด และทำให้เกิดการฝึกนิสัยการเป็นคนชอบสะสม และระเบียบวินัยในการเข้าแถวซื้อสินค้าและการใช้บริการที่ร้าน สรุปผลปัญหาและข้อเสนอแนะ ยอดขายทางร้านคาเฟ่ตรงไปตามความต้องการของผู้ประกอบการร้าน มีการมาใช้บริการที่ร้านคาเฟ่เพิ่มมาก ขึ้น
Gets kick.
จากการทำโปรโมทโดยการใช้โปรโมชั่นบัตรสะสมแต้ม ทั้งนี้ด้านความสะดวกสบายบัตรสะสมแต้มของเราสามารถทำได้ในระดับดีมาก การเก็บแต้มสามารถเก็บได้ง่ายและรวดเร็ว และสุดท้ายนี้ด้านการฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียน บัตรสะสมแต้มของพวกเราก็สามารถทำได้ดีมากเช่นกัน ข้อเสนอแนะ 1. ควรใช้เทคโนโลยีอย่างระมัดระวัง 2. การอธิบายเงื่อนไขของโปรโมชั่นควรอธิบายให้ชัดเจน
การนำไปใช้ประโยชน์ 1. สามารถนำไปสร้างจุดขายหรือโปรโมชั่นเพื่อใช้ในการโปรโมทร้านค้าหรือสินค้าให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น 2. สามารถนำรูปแบบการสร้างบัตรสะสมแต้มนี้ไปพัฒนาเป็นบัตรเช็คเวลาเข้าทำงาน หรือใช้จัดระเบียบการเข้าเรียนของนักเรียนก็ได้ โครงงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองในครั้งนี้ จัดทำโดยเด็กชายธีรพัฒน์จันทร์ประกอบเลขที่ 7 เด็กชาย Patipan Mali เลขที่ 9 และเด็กชายเพชรสมนาเลขที่ 12 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/9 เสนอคุณครูเพ็ญจันทร์นีลกัน และคุณครูอดิศรราชนิพนธ์โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต